สวัสดีค่ะท่านผู้ชมยินดีต้อนรับนะคะ คลิปวิดีโอนี้เรามาดูครบ2ตัวบนใหม่ของงวดที่ผ่านมา ครบ2ตัวบนใหม่ของงวดที่ผ่านมาก็คือครบ2ตัวบนเก่าของงวดนี้ ปักหลักที่เข้าดิฉันจะเอามาภายหลังนะดิฉันจะเอาครบบน แล้วก็เด่นบนเก่า มาให้ครบก่อนแล้วดิฉันจะนำมาเปรียบเทียบกัน ในคลิปวิดีโอสุดท้ายของแผนกบนเก่า ดังนั้น กดติดตามอย่าให้พลาดนะคะเพราะว่าบางทีนำมาชนกันเผื่อมันเหลือน้อย <laughs> แต่มาหรือไม่มานี่อีกเรื่องหนึ่งนะดังนั้นมีวิจารณญาณที่ดีในการรับชมด้วยนะ ทีนี้ดิฉันมาดู สูตรนี้เราใช้หลักร้อยบวกหลักหน่วยบนบวกหลักหน่วยล่างบวก1คงที่เท่ากับ x บวก3บวก1บวก1บวก1บวก2ซึ่งนะคะอดีตนี้เราได้คำนวณไปในงวดที่แล้วแล้วว่าเราเริ่มการคำนวณตั้งแต่งวดที่ออก446และ44ซึ่งก็จะมีมา โดยส่วนใหญ่เนี่ยแถมหลักร้อยอันที่ไฮไลท์สีแดงสังเกตตรงนี้ถ้าอันไหนมาครบ3หลักจะแถมหลักร้อยนะ ถือว่าเป็นครบหลักร้อยหมดเลยนะมันแถมหลักร้อยหมดเลยแล้วทำไมบอกว่าเป็น2ตัวบนคะ ก็ก่อนหน้าที่มันจะมา ตรงเนี้ย951เนี่ย มันมีมาไม่ครบหลักร้อยเข้าใจนะทำไมถึงเป็น2ตัวบนบางคนอาจจะเกิดคำถามนี้ขึ้นมา และทำไมไม่คำนวณให้ดูล่ะมันยาวไปนะ มันยาวไปเจ้า นะ เราก็นำมาพอสังเขปตั้งแต่งวดที่ออก446และ44นะบังเอิญว่ามันมาหลักร้อยหมด แล้วทำไมคุณครูถึงไปตั้งชื่อว่าเป็นครบ2ตัวบนทำไมไม่บอก3ตัวบนคะ อันนี้คือความหมายในยะที่จะบอกว่าก็ก่อนหน้านั้นน่ะ มันไม่มีหลักร้อยมาด้วย นะก็เลยเป็นแค่2ตัวบนเก่า แต่ว่างวดที่ผ่านมานี่ก็ดันมาครบ3ตัวบนอีก ถือว่าเป็น3ตัวบนเก่ากับใหม่ได้นะอันที่ลงไปแล้วนี่ของเก่า ก็คือใช้เนี่ย2งวดใช้จริง2งวดเข้าจริง2งวด นะ อันอื่นที่ถอยหลังถอยหลังถอยหลังเป็น10กว่างวดน่ะคือการทดสอบสูตร เข้าใจนะ เหมือนชีวิตเราเนี่ย เมื่อไหร่มันจะคำนวณสักทีวะ <laughs> ไหนว่าจะคำนวณแค่งวดเดียวนะว้าวพร่ามอยู่นั่น <laughs> อธิบายให้ฟังไงแต่คุณจะได้เข้าใจ <laughs> นะ นะใครไม่ชอบแล้วก็ต้องขออภัยด้วยเหมือนชีวิตคนเราเนี่ยเอาอดีตนะ เกิดมาโอ้โหฉันไม่น่าเรียนนั่นเรียนนี่เรียนนู่นเรียนนู่นเลย ถ้าเป็นฉันย้อนกลับไปได้นะฉันจะเรียนอย่างเดียวเลยคืออะไรโป๊ะเป๊ะโป๊ะเป๊ะ <laughs> สำหรับส่วนตัวดิฉันมองย้อนไปนะ แต่มันก็ไม่ได้อีกเฮ้ยเพราะว่าเราไม่มี <laughs> เพราะว่าเรามันจน <laughs> อาชีพ ที่ถ้าสมมุติคุณจบมาแล้วเนี่ย คุณจบมาแล้ว ถ้าคุณมีความสามารถที่ยอดเยี่ยม คุณไม่เกเรเกโส นะ มีสิ่งรองรับคุณแน่นอน หนึ่ง คืออะไร หนึ่งคนที่เครือคาบช้อนเงินช้อนทองมานะ อันนี้นี่ตัดออกไปนะกากบาทออกไปเลยนะ แดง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 ขีดเส้นใต้เลยนะคะ <laughs> อันนี้เรามาคุยนอกเรื่องก่อนเนาะ นะ ถ้าใครบอกว่าอย่าดูแค่สูตรอย่างเดียว ไปดูที่ท้ายคลิปวิดีโอนะ สกิปเลื่อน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 ไป นะ กากบาทแดงๆไปเลยนะ อันนี้ข้อที่หนึ่งนะ อันที่สอง อาชีพอะไรคะ ไม่เกเรเกโสไม่อะไร เป็นหมอค่ะ <laughs> เป็นพยาบาลค่ะ นะคะ อะไรเกี่ยวกับชีวิตเนี่ย มันเป็นสิ่งที่มีค่าแพงที่สุด นะ หรือไม่ก็เภสัชก็ได้ นะ คือมันมีแน่นอนอ่ะ มันมีแน่นอนอ่ะ แล้วทำไมฉันไม่มีล่ะ บางคนบอกเรียนมาแล้วไม่มีล่ะ ถ้าไม่เอาไหนมันก็ไม่มี เข้าใจไหม เรียนไม่รู้เรื่องอ่ะ เรียนไม่ได้อ่ะ หัวไม่ไปก็ไม่ได้อ่ะค่ะ มีเงินอย่างเดียวก็ไม่ได้ หัวสมองก็ต้องไปด้วยเนาะ จังหวะ <laughs> มานะ และอะไรอีกคะ โอ้ พูดไปเดี๋ยวเขาว่า อะไรนะ แหม ทำเป็นลวกนะ ทำเป็นฉลาดนู่นนั่นนี่ แนะนำคนอื่นนู่นนั่นนี่ นะ รู้อย่างนี้ก็ไปทำเองซะสิ ว่างี้นะ ก็ย้อนเวลาไม่ได้ไง นะ ย้อนได้กลับไปเป็นเด็ก ก็เรียนไม่ได้อีก เพราะว่าจนเนาะ <laughs> โอเค เก็ตนะ พูดเบาๆก็เจ็บ ไปต่อ งวดที่แล้วออก 063 และ 09 ใช่ไหม สูตรนี้เนี่ย ถือว่าคล้ายๆกับเป็นสูตร 3 ตัวบนระยะกลางเหมือนกันนะ แต่ว่าก่อนหน้าที่ตั้งชื่อว่า 2 ตัวบนน่ะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าอดีตก่อนที่ออก 446 นั่นน่ะ เขามาเพียงแค่ 2 ตัวบน หลักร้อยบวกหลักหน่วยบน บวกเลย 0 บวก 3 บวกหลักหน่วยล่างเลข 9 บวก 1 คงที่ 3 บวก 9 บวก 1 ได้ 13 เราใส่ 3 3 บวก 3 ได้ 6 เดินหน้าไป 7 8 9 และ 9 บวก 2 เป็น 11 ใส่ 1 สูตรนี้ เดี๋ยวฉันจะมานำมาเปรียบเทียบกับ 3 สูตรให้คุณดู คือสูตรที่ลงไป สูตรที่1คือสูตรรองเท้า มี3 4 1 5 6 7 8ดิฉันจำไว้นะ3 4 1 5 6 7 8มาตรงนี้3 4 1 5 6 7 8อันนี้คือสูตร รองเท้านะ ต่อมาคือสูตร3ตัวบนเก่า3ตัวบนเก่ามี3 4 5 8 1 2จำ3 4 5 8 1 2จะจำทำไมคะคุณครูก็ก๊อปไปสิคะ ก็ยังว่านี่แหละ ก็ว่านะ บางทีมันก็ลืมนะ <laughs> อันนี้นะที่แดงๆนี่คือ ชนกับรองเท้าละเหลือแค่แดงๆทีนี้มาดูตัวนี้อีกนะคะ นะคะ ตัวนี้อีกนะคะเนี่ย เอามาชนกัน3อันสิคะ3มีอยู่3นะคะจะได้คัดมาตรงนี้3มีอยู่3โอ๊ยอันดู3มีอยู่3สูตรนะ4มีอยู่2สูตรมาแบ่งบรรทัดก่อน1มีอยู่3เราจะไล่ไปทีละตัวนะคะ5มีอยู่2นะคะ6มีอยู่2ถ้าไม่พอจับก็ไม่จับนะแบ่งให้ว่า อันไหนชนเยอะอันไหนชนน้อยนะถ้าว่าพอจับก็จะจับเข้าใจไหม ก็ดูพิจารณาก่อนมันพอดีจับไหม7บวก7 7มี2อันนะคะ จับคู่ชุดเนี่ยพอได้จับไหม8มีอยู่3ชนอยู่ที่3ตัว3 1 8บน อันฮอ อันดอ ทินทรันทันทัน3นะ ถ้าจับตรงนี้1 2 3 4 3 4ได้12ชุด12ชุด บวกตรงนี้อีก2ชุดเป็น14ชุด14ไปกับ28ฟอฟังไหมนักเรียนฟอฟังไหม พิมพ์ด้วยฟอฟังไหมนะคะ เยอะไปก็ออกไปก่อนนะคะแต่จะจับให้ซะก่อนนะคะ เดี๋ยวบอกว่าคือมาจับ คือบ่จับ คือไม่นำมา จับคู่ชุดให้วะ3 1 3 8อันนี้นี่คือเอามาจับ กันแค่เฉพาะตัวเด่นปิดคู่โต๊ด นะคู่โต๊ด หรือว่าคู่ชุดก็ได้แล้วแต่คุณนั่นแหละ อ่ะทีนี้ก็3 2 3 5 3 6 3 7นะ1 2 1 5 1 6 1 7นะคะ แล้วก็8 2 8 5 8 6 8 7นะคะเอางวดนี้เห็นเขาว่าดัง8กันใช่ไหมงวดที่ออกมาเนี่ยนะ ดิฉันก็ มีความคิดนะนิดนึงนะ คนที่ดูคนที่ชมเนี่ยทุกคนนะคะ คุณต้องเข้าใจว่าแนวทางก็เพียงแค่แนวทางนะคะไม่มีใครสามารถไปอย่างรู้อนาคตได้ ถ้าเราคิดว่า มันไม่มาอยู่แล้ว คุณไปห้ามให้คนอื่นเขาไม่แสดงความคิดเห็นมันไม่ได้เนาะ เหมือนที่ดิฉันเคยเจอ เราไปห้ามคนอื่นไม่ได้ แต่ว่า บางทีเนี่ยการทำคลิปวิดีโอของทุกๆคนของทุกๆสื่อ ถ้าเราไม่ชอบเขาอะ เราก็แค่มองผ่าน นะ เหมือนสมมุติคุณดูของดิฉันอย่างเงี้ย คุณบอกว่าโอ้โหไม่มาหรอกทั้ง3ทั้ง1ทั้ง8เนี่ย ไม่มาหรอกเนี่ย ยังไงก็ไม่มา สมมตินะ ถ้าใจเราคิดว่า ฉันไม่ชอบเลยสิ่งที่นำเสนอเนี่ย ไม่ต้องคลิกเข้าดูตั้งแต่แรกตั้งแต่ชม ไม่ต้องชมตั้งแต่แรกเลย เราจะไม่ได้เกิดข้อ มีความรู้สึก แย่หรือเนกาทีฟในหัวใจของตัวเราเองนะคะ นะ คนเราพอโตมาแล้วอย่างดิฉันเนี่ยดิฉันโตมาแล้วเนี่ย โตอย่างเดียวไม่พอนะ มันก็ต้องมีความคิด วิจารณญาณทุกอย่างอะ มีประสบการณ์ซะก่อนคุณมันถึงจะรู้มันถึงจะสอน บางทีประสบการณ์นั้นน่ะ ไม่มีมูลค่าเลยนะ เสียมูลค่าเสียค่าเงินเสียค่าอะไรด้วยซ้ำ ถามว่า แล้วเรามองสิ่งที่ไม่มีคุณค่าเป็นคุณค่าได้ยังไง ก็มันเป็นบทเรียนไง บทเรียนที่1ฉันจ่ายด้วยน้ำตาบทเรียนที่2ฉันจ่ายด้วยเงิน บทเรียนที่3ฉันจ่ายด้วยหัวใจความเจ็บปวด นั่นแหละ มันเลยมีค่า มีราคามากว่า1ไม่ นะคะ ปฏิเสธปฏิเสธ โอ้คุณอย่าให้ดิฉันได้เล่าถ้าดิฉันเป็นคนที่เล่าเลยนะ ถ้าดิฉันเล่าหมด คุณเคยดูละครดูอะไรไหม ดูหนังดูอะไรไหมนิยายไหม <laughs> มันนะ ถ้าดิฉันได้เล่าดิมันนะอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยดิฉันเอาแค่นี้แหละดิฉันมาแค่กลับมาที่สมการ comeback มาที่สมการนะดิฉันก็แค่อยากจะเตือนใจเตือนสติของทุกคนว่า ตัวคุณเองมีสติเหมือน คุณมาดูของดิฉันเนี่ย ความคิดความอ่านอยู่ที่ตัวคุณ นะคะ การที่เราเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภเสี่ยงอะไรก็ตามซื้อลอตเตอรี่เนี่ยถือว่าเขาเรียกว่าการเสี่ยง คุณต้องคิดก่อนว่าเงินที่ออกจากกระเป๋าอะ ขนาดเราลงทุนน่ะ ลงทุนทำอะไร คุณลงทุนทำธุรกิจอะไรสักอย่าง บางครั้งอะ คุณคิด คุณคาดหวังไหม คาดหวังว่ามันจะได้กลับมาไหม อย่างน้อยเนี่ย ต้นทุนบวกกำไรนิดหน่อยยังดี แต่บางครั้งมันก็รู้ไปหมดนะ นั่นแหละ เขาเรียกว่าจุดความเสี่ยง เข้าใจ เอา capture นะคะ ไว้พบกันใหม่ เดี๋ยวเผอิญว่ามีธุระ สวัสดีค่ะ